มาเด้ มาเที่ยวสงขลาบ้านผมครับ
สงขลาเมืองแห่งวัฒนธรรมล้ำค่า ชาวสงขลายินดีต้อนรับ
เดินทางมาสัมผัสบรรยากาศของเมืองสงขลาเมืองเก่าชายทะเลตลอดจนหมู่บ้านชาวประมงสวยๆแล้วก็พักผ่อนเดินชิลๆกินอาหารนะครับ
สงขลามาได้ทุกวัน สงขลามาเด้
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 สงขลามาเดค่ะ มาเดสงขลาบ้านไม้กันนะคะ
ของกินนับพัน สถานที่ท่องเที่ยวนับร้อย
ไม่ว่าจะเป็น
ลิวงสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย เกาะใหญ่ หาดสมิหลา นางเงือก และอีกอื่นๆอีกมากมายครับ
รวมถึงมีของกินหลอยๆนับพันเลยค่ะ เรียกได้ว่ากิน เจ็ด วันเนี่ยก็ไม่ครบเลยค่ะ
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดสงขลาให้ฉ่ำใจ
มาย่ำเมืองเก่า มาเยือนเมืองชายแดน มาชิลๆกับบรรยากาศป่า เขา นา ทะเล
มาอิ่มกับอาหาร
ร้อยๆนะคะ สามน้ำ สามทะเล สามวัฒนธรรมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย จีน อิสลามค่ะ
ติดต่อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook สงขลาทูเดย์ค่ะ